เดี๋ยววันนี้นะครับ เวลา11เฮ้ย 10 โมงตรง 10 โมงตรงเวลาที่ไทยก็ 11 โมงครึ่งตอนนี้ผม จะลองเดินกลับวัดดู ไกลไหมไม่แน่ใจแต่ถ้าเราได้เดินกลับวันนี้ เราก็จะได้ภาพเยอะขึ้น จะได้บรรยากาศที่นี่มากขึ้นเรื่อยๆ เทปเมื่อกี้รู้สึกว่า จะถ่ายใกล้หน้าไปหน่อยเลยไม่ค่อยจะเห็นบรรยากาศเท่าไหร่ แต่นี่ เต็มที่เลย รำคาญเสียงบีบแตรนะแต่ อยู่มา 4-5 วันเนี่ยก็ ชักคุ้นเคยแล้วแหละโอ้โห เกือบเหยียบขี้วัวเหี้ยแล้ว
Hello. Okay.
อ๋อ no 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 นี่เขาจะมาชวนเรานั่งสามล้อไปไหนไม่รู้นะ แต่ผมอะจะเดิน วันนี้เดินชมหน่อย นี่เป็นตลาดข้างทางคล้ายๆแบบ เขาขายให้พวกนักท่องเที่ยวอ่ะเหมือนตามสถานที่ท่องเที่ยวทั่วไป ก็จะมีของขายแต่แถวนี้แพงมาก ถ้าเราไม่ใช่ลูกค้าประจำหรือ ไม่รู้จักกันเนี่ยแม่ง ฟันเละ เมื่อวานผมโดนไปรอบนะซื้อผ้าพันคอไปฝากคนที่ไทย ผืนละ100มีที่ไหนเดินไปเดินมาได้4ผืน200บาทไทยนะครับ แต่ ก็ซื้อไปแล้วแหละ4ผืนแต่พักเพื่อนมาบอก3ผืน100 <laughs> ซวยเลยคราวนี้ เลยต้องเดินไปซื้ออีกที่หนึ่ง ก็จัดไปซะ12ผืน แจกกันเพลินคราวนี้ no ไม่เอา อ๋อ โอ้ no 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 ลุง เอา โอเค รู้สึกว่าเขาจะพยายามคุยกับผมแล้วผมไม่ค่อยรู้เรื่องเขาอะไร นี่ก็เป็น ก็เดินมาไกลพอสมควร yes <laughs> โอเค โอเค ผมไม่เข้าใจเขาเลยงง พูดได้แค่ 2-3 คำ ทิกทิก ทิกที่แปลว่าถูกนะครับทิก ก็วันนี้ก็เดินมาไกลพอสมควรแล้วเดี๋ยวตัดไปที่วัดจีนเนี่ยเดี๋ยวผมไปเจอวัดจีนแล้วเนี่ยตอนนี้ นี่เลยวัดนี้เลย นี่ วัดจีน แต่คนจีนกลับไปหมดแล้ว เหลือแต่คนไทย เพราะว่าวันนี้คนไทยจะทำพิธีปิด แต่ผมกลับก่อนแล้วกันวันนี้ เมื่อกี้ลองนั่งสมาธิละ เชื่อไหม ผมนั่งไม่ได้สักนาทีเลย เสียงมันโวกเวกไปหมด เป็นคนสมาธิสั้น ก็เลยแบบ ต้องทำใจหน่อยนะ โอกาสหน้ามาใหม่ เตรียมตัวมานั่งเต็มที่จะไม่ป่วยแบบนี้ละ รอบนี้มาป่วยมากเกินไปหน่อย เทปหมดหรือยังเนี่ยโอ้ยังได้อีกนาน เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวถ้าอัพเนี่ยจะอัพทีเดียวอัพใน YouTube ก็ติดตามผลงานผมได้นะครับ เจมส์อินเดีย in India ตอนนี้ก็เดินเดินอย่างเดียว ให้ชมบรรยากาศ มันสุดยอดจริงๆที่เนี่ย เมืองที่นี่นะสร้างบ้านนะ ทาสีเฉพาะในบ้านนอกบ้านช่างมัน กูไม่ทา โลกปล่อยแม่งโลกไปเลย วันนี้ถ้าถามหาเพื่อนๆไม่เจอหรอกเพราะว่าเพื่อนๆไม่ได้มาด้วยสักคนเลยยังไม่ตื่นวันนี้ผมตื่นแต่เช้า วันนี้ตื่นตั้งแต่6 โมง ออกมาระเบิดฟอร์ม อยากลองไปไหนมาไหนคนเดียวบ้าง ผมจะชัดเจนดีเหมือนกัน ตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยว ไปวัดต่อไปแล้วเดี๋ยวผมจะ เนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ใหม่แล้วกันเนาะ อินเดีย yes.